สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ท่านที่ตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับมื้อนี้อนันต์ทัวร์กะ พาพี่น้อง FC พี่น้องท่านใดที่อยากได้งัวนะครับเนาะ หาใส่บ้านใดสอกหาบ่เห็นนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเอานะครับแล้วนี่ก็เป็นงัวไทยบ้านน้ำบ้านนะครับเนาะ ครับช่วงนี้ก็ตลาดนัดโคกระบือบ่ว่าสิเป็นอยู่ไสนะครับก็ปิดตัวลงไปหมดแล้วนะครับเนาะ ก็เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับเนาะก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิเปิดนะครับเนาะก็สถานการณ์ดีขึ้นหมดแล้วครับเนาะ เอาพี่น้องที่อยากได้งัวครับมื้อนี้อนันต์ทัวร์ก็ พามาเลาะเบิ่งน้ำบ้านนะครับเนาะ พี่น้องไทบ้านเพิ่นว่า อยากลงงัวขาย จำหน่ายจ่ายแจกมาลงให้แน่ซั่นครับเนาะเอามื้อนี้มีสองเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมีสองเจ้าเจ้าที่เห็นอยู่นี่คือ แม่ลูกเนาะครับเนาะเจ้านี่เพิ่นสิขายงัวสองแม่เอ้ยแม่หนึ่งแม่ม่านนี่ครับนี่เห็นเดินแม่ม่านนะครับเนาะแต่ก็ลูกผู้เพิ่นอีกตัวหนึงนะครับเนาะแล้วก็เพิ่นอยากขายรถน้ำนะครับเนาะ พี่น้องอยากได้ค่อยเบิ่งเอานะครับเนาะ แล้วอีกงัวอีกเจ้าหนึงสิเป็นงัวผู้3ตัวด้วยนะครับเนาะเพศผู้ทั้ง3ตัว ประเภทเนื้อแล้วนะครับเนาะเอาพี่น้อง FC ท่านใดกำลังสิมองหางัวเนื้ออยู่กะถ้าเบิ่งเอา ไอ้หลังจากนี้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์ เดินทางมาบ้านหัวหนอง ตำบลหนองโพอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับ เจ้านี่เพิ่นก็อยู่ติดกับถนนเลยครับเนาะนี่เส้นหนองโพมาบ้านหัวหนองนะครับนี่ เส้นนี้ถนนเส้นนี้ก็จากหนองโพนะครับ ย่างศรีสุราษฎร์นะครับเนาะ มาจากย่างศรีสุราษฎร์ผ่านมานี่ครับ โนนย่างตำแย่ปลาขาวโนนสูง มาคุมหัวหนองนะครับเนาะนี่ผ่าน มานี่มาพองงัวเพิ่นอยู่นี่นะครับพี่น้อง อยากมาจับมาบายมาหลุมมาค้ำเบิ่งเอากับมาได้นะครับเนาะ งัวสองเจ้าที่ทายลงมานี่คืออยู่บ้านหัวหนอง ตำบลหนองโพอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ เอาครับบัดนี้ไปเบิ่งงัวไปพอกับเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ อันนี้ครับเจ้าของเพิ่นครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็พ่อตุ๋ยเนาะ นี่ครับพ่อตุ๋ยครับเพิ่นอยากจำหน่ายจ่ายแจกงัว สองตัว กับอีกรถคันหนึ่งนะครับมื้อนี้ <laughs> อันแม่นี่ท้องจักเดือนครับนี่
ท้อง7 เดือนกว่าครับ
แม่นี่ท้อง7 เดือนนะครับเนาะ มีใบมีเบอร์มีหลอดทับเนาะนี่ครับใบก็อยู่น้ำผมเลยครับนี่ งัวแม่ลูกโคมนี่กินหญ้าดีพี่น้องนี่ ถ้าเอาจูงออกมานี่บ้านเศร้าสบเศร้าปากจักเตียนะครับเบิ่งก็เลี้ยงใส่กองเฟี้ยงกับเลี้ยงใส่หญ้าครับอันนี้ครับเบิ่งแม่เพิ่นก่อนนะครับเนาะ นี่เพิ่นทับเจ้านี่ครับนี่น้ำเชื่อก็จากวิไลฟาร์มนะครับเนาะ นี่ครับมือทับเพิ่นก็19 กันยานะครับ งวดตัวนี้ทับอยู่2รอบนะครับเนาะ มือกำหนดคลอดกัน1 กันยายนก็ ใกล้เดี๋ยวเด้เนาะใกล้รุ่นนะครับนี่ มีใบมีเบอร์ไม่หลอดนะครับเนาะมีเบอร์หมอทับซื้อหมอกับซื้อหมอมาเนาะทับเนาะ อันนี้ตรวจอัลตราซาวด์ผ่านแล้วนะครับนี่ก็คือรับประกันท้องเนาะ ตัวนี้รับประกันท้องเรียบร้อยนะครับ ลูกที่ไหนครับในท้องมันนี่
ลูกที่สี่ครับ
ลูกในท้องตัวที่4ครับนี่ครับลูกในท้องตัวที่4ครับเบิ่งลักษณะท่าทาง เบิ่งกีบ เบิ่งหาง เบิ่งหน้าโอ้กินหญ้าดีพี่น้องว่าตัวนี้เนาะ แม่ม่านนะครับรุ่นเอาเลยครับจะเป็นตัวแม่ตัวผู้เนาะ แต่ลูกนั้นเป็นตัวผู้ถ้ามันเพิ่นสลับให้จะเป็นตัวแม่เนาะถ้าเพิ่นสลับให้เนาะครับเนาะ นี่พี่น้องรุ่นเอาเลยครับนี่ นี่พอนี่ทองนะครับนี่ TK 020นะครับเนาะ ครับนำเชื่อจากเลยฟาร์มครับนี่แม่นี่นะครับเนาะ เบิ่งช่วงนมชัดเจนดีครับนมชัดเจนสวยงามบ่มีตอกบ่มีติ่งครับ เล็บบ่มีสีบ่มีเพิ่งนะครับเนาะแข้งขาหน้าขาดำเครื่องเพศดำล่ามลงมาฝ้อยหางหอดเล็บน้อยเลยครับนี่ฝ้อยหางสวยนะครับเนาะ นี่ทรงนี่สีนี่พี่น้องสูงกะสิอยู่รประมาณ ไล่ผมนี่104นะครับเนาะ141 42ประมาณนี้แม่นี่ผมเป็นให้40น้อยๆนะครับเนาะนี่ ความสูงเพิ่นนะครับ ราคาเปิดไว้จักบาทอยู่ครับนี่ แม่นี่ราคาเปิดไว้45,000นะครับได้2ตัวแล้วครับซื้อตัวนี้ไปนะครับเนาะ45,000ครับแม่เพิ่นเนาะนี่ครับ กินยาเนี่ยบ่สนใจผู้ใดเลยนะครับ <laughs> บ่เงยสมเงยปากจักเทียนี่ครับนี่45,000พี่น้องสนใจอยากได้ทักมาต่อมาเบอร์ส่วนเบอร์ผมจะขึ้นไปนี้นะครับเนี่ยนี่ครับ ผมจะขึ้นยาวๆอยู่นี่แล้วนะครับเนาะนี่พี่น้องก็ รุ่นมึงเอานะครับเนาะ ขันมักทักโทรถามต่อเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับก็ต่อได้อยู่ดอกครับ45,000นี่ ราคาก็ห้องไว้ให้พี่น้องต่อเอาละครับนี่อ่ะพี่น้องมักอยากได้สนใจทักมาครับงัวแม่ม่านครับ ซื้อไป บ่ต้องไปกังวลหรอกว่าสิ มันขึ้นไปมันหยังไปสินะครับแล้วก็รับประกันทองพร้อมนะครับนี่ คันบ่ทองขึ้นงัวขึ้นเงินกันแหละครับนี่มีใบมีเบอร์ยังให้ครับพอพัน ตัวนี้คือรับประกันทองเลยเนาะครับเนาะ7 เดือนแล้วครับเป็นทองมา บัดนี้ไปเบิ่งลูกเพิ่นครับเพิ่นจะให้ลูกมาดีมางามส่ำใดเนาะครับแม่นี่เนาะครับเนาะไปเบิ่งลูกชายเพิ่นครับบัดนี้ ลูกชายเพิ่นเป็นลูกของเจ้าของเพิ่นว่า520ไปเบิ่งครับ นี่ครับนี่ใกล้ๆกันนี่นะครับนี่ จูงมาผูกกันน้ำกัน อันนี้กินหญ้าดีได้แม่เด้ครับนี่ แต่ว่าสีแดงงามครับติดเครื่องเต็มครับนี่ ลูกเพิ่นลูกเพศผู้ด้วยครับนี่อายุจักปีแล้วครับตัวนี้ ชนขวบพอดี ตัวนี้เป็นตัวที่3ของเพิ่นเนาะ ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่3ครับเอาดีบ่ดีงามงามเบิ่งเอานะพี่น้องเนาะว่าการส่งลูกของเพิ่นนี่เพิ่นส่งมาดีปานใดครับนี่นี่ครับนี่ เล็บดี หำดีครับ พี่น้องอยากเอาไปเป็นพอผอกพอพันธุ์คุ้มฝอกคุ้มฝูงยังได้อยู่ด้วยครับนี่ นี่แค่หำตรงดีครับเสมอทั้งสองด้านเลยนะครับเนาะ หำตรงเสมอสองด้านไปหำดำนะครับเนาะนี่ครับกกหางไง ฝ้อยหางสวยครับนี่ กินยานี่บ่เงยศพเงยปากซ้ำกันกับแม่ครับ แม่นี่ก็ ถือว่าเพิ่นซอยลูกมาดีเติบครับนี่ตัวนี้ลูก520นะครับนี่ ก็นอแนวเพิ่นก็มาดีเนาะตัวนี้เนาะ นอแนวเพิ่นก็มาดีน้ำแน่นะครับนี่ครับนี่เสื้อสายลายตังเสื้อสายลายติงเพิ่นก็มาดีฝ้อยหางหอดดินเลยนะครับนั่นหอดดินเลย สวมปลอกขาครับตัวนี้สวมปลอกขา กินหญ้าบ่ได้เงินผู้ใด <laughs> กินหญ้าดีแท้ครับนี่ อาหารหลักอยู่นี่เป็นหญ้ากระเฟี้ยงเห็นบ่ เพิ่นหน้าเพิ่นก็อยู่กับออกมานอกบ้านนะครับอยู่ทงหน้านี่ครับนี่ เพิ่นก็ปล่อยกินหญ้าตามนี่แหละครับตามหน้าแล้วก็มีเฟี้ยงเสริมมาแน่นี่ ครับ ไอ้ภูตัวนี้เปิดไว้อยู่เท่าไหร่ครับ
36ครับ
ตัวนี้ลูก520ห้องไว้36,000ครับนี่ครับราคา36,000ครับ พี่น้อง มักอยากได้ครับแม่45,000ลูก36,000คุยกันได้ครับมักจังไดราคาสิให้ซ้ำใดพี่น้องให้มาเลยเนาะ ต่อได้คุยได้ครับ ครับเอาบัดนี้ มักสองตัวเอาไปทั้งสองเลยเนาะมักตัวลูกก็เอาตัวลูกมักแม่เอาตัวแม่นะครับเนาะ ส่วนแม่นั่นก็คือว่า โชคดีเพิ่นได้ไปเนาะเพราะว่าเพิ่นทับไปแล้ว พี่น้องบ่ต้องไปสนใจว่าจะทับอีกเราก็ประกันทองอีกเนาะครับเนาะประกันทอง 100% เลยครับตรวจผ่านอัลตราซาวด์ผ่านเรียบร้อยนะครับเนาะ พี่น้อง เบิ่งรอบๆแล้วหนากระโหลกไงครับกระบาลไง หน้าขาดำ ประเภทสีนี่มันบ่แดดได้ซื้อที่ครับนี่ครับแม่นแดดนี่ แสบตานะครับประเภทสีแดงแสบตา <laughs> คือเขาเจ้าว่าไว้เนาะครับเนาะแดงแสบตา35,000ครับตัวนี้ แม่ม่านลูกนั่นก็45,000แม่ลูกโคมนี่ ซื้อ2ก็ได้3เนาะเอาแม่ เอาตัวลูกแยกให้เนาะพี่น้องเนาะเอาครับไปเบิ้งรถเพิ่นว่ามันสิเป็นตาซื้อบ่รถนั่นนะ <laughs> ราคาสิซ้ำไดเนาะเป็นรถอีหยังเนาะครับเนาะ ขายงัว2ตัวกับอีกรถคันหนึงครับพี่น้องอยากได้รถ <laughs> ก็ โทรมาต่อเอาเนาะเอาไปเบิ้งรถเลยครับเป็นรถอีหยังเนาะครับเนาะ เอามาเบิ้งรถเพิ่นครับบัดนี้นี่เป็นรถเก๋งโตโยต้าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับทะเบียนกง3867ครับมหาสารคามครับเนาะ เบิ้งของเบิ้งเครื่องครับนี่ครับบ่มีศอกบ่มีซึมนะครับนี่ ไอ้รถคันนี้ทะเบียนเหลี่ยมครบเนาะ ทะเบียนเหลี่ยมท่านต่อยังไว้หมดไปต่อหมดแล้วบ่ ครบหมดนะครับรถคันนี้ครบหมดนะครับเนาะก็จอดไว้บักดนแล้วครับนี่ <laughs> จอดไว้ดนนี่ครับเบิ่งห้อยไก่ง่อยนะครับเนาะ ท่านพี่น้องเสียวก็ทางมาเพิ่นก็สิล้างเฮ็ดยังไงเรียบร้อยเนาะเพิ่นก็สิไปล้างไปคัดสีชีวันบางอย่างงามนะครับนี่นี่ครับมาเบิ่งรุ่นของเพิ่นครับนี่ ด้านนี้ด้านดากด้านหางเพิ่นครับนี่ นี่ครับโตโยต้า GXI นะครับนี่ โคโรนาบ่ครับนี่รุ่น Exer ครับนี่โคโรนา Exer นะครับเนาะเอามาเบิ่ง นี่ครับ ต้องครับนี่นี่ด้านในรถนะครับเนาะนี่ในรถ อัน ครบหมดเด้อแอนบ่ มีองค์มีแอร์ครบ อ่ะพี่น้องอยากได้กะเพิ่นก็สิไปล้างให้เด้อครับเพิ่น จอดไว้บ่ขี่จักเที่ยเพิ่นว่าโดนๆปีละเที่ยสองเที่ย อ่ะพี่น้อง สนใจอยากได้ ผู้ใดบ่มีเงินก็เอางัวมาเปลี่ยนได้เด้อครับนี่ ห้องไว้จักบาทครับรถคันนี้
35ครับ
35,000นะครับงัวตัว 35,000ได้เปลี่ยนเอาเลยครับนี่ ก็ สมกันแล้วเนาะ พี่น้องอยากได้งัวมาเปลี่ยนก็เอามาได้เนาะครับเนาะเป็นงัวผู้หรืองัวแม่ก็ได้ครับ ราคาอยู่35,000ครับนี่ คุยกันได้หรือเสียเงินมาตุบให้เลยแล้วก็ได้แล้วก็พอเสียเด้อกันเพิ่นก็สิไปล้างไปเซ็ตไปปรับปรุงให้อย่างดีๆอันใดบ่ครบทะเบียนตัวนี้มันหลุดเนาะครับเพิ่นก็สิซื้อใส่ไหมเนาะครับเนาะนี่ ตัวนี้มันหลุดเหลือแต่ทางหน้านะครับ เพิ่นก็เฮ็ดใส่ให้เนาะครับเนาะ อ่ะพี่น้อง35,000ครับโตโยต้า โอ้ขี่โกโก้ด้วยครับนี่ <laughs> ขี่โกโก้งามๆดีกว่ามอไซค์อยู่เด้เนาะมอไซค์ก็30,000เนาะ <laughs> ดีกว่ามอไซค์อยู่เด้ครับ
มีแอร์มีหยังครบหมด
มีองค์มีแอร์มีเสียงเพลงพร้อมนี่ครับนี่
ลำโพงดี
ลำโพงก็มี เครื่องเข้าเพิ่นผมก็บ่เก่งเรื่องรถเนาะครับเนาะผมก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นเครื่องอีหยังแบบใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับนี่บ่มีซึมหรอกครับตามที่เห็นเนาะครับเนาะ ก็ธรรมดาเนาะรถเก่าธรรมดาเนาะสภาพนี่ครับ35,000ครับเอางัวเปลี่ยนเอาก็ได้เนาะ <laughs> ครับพี่น้องมักเจ้านี่นะครับ มักรถหรือมักงัว หรือเสียงัวมาเปลี่ยนรถคันนี้ก็ได้ครับนี่ครับโทรมาเบอร์นี้นะพี่น้องเนาะเบอร์ผมก็ให้อยู่นี่นะครับ เบอร์นี้ไปเบิ่งเจ้าที่สองตอนครับเจ้าที่สองนี่เป็นงัวผู้งัวเถิกทั้ง3ตัวเลยเนาะครับ ไปเบิ่งเลยครับครับพามาเบิ่งงัว เถิก3ตัวเจ้าที่สองนะครับเนาะเจ้านี่สิมีตัวงัวผู้งัวเถิกนะครับสีขาวๆนวลๆนะครับเนาะ นี่ครับ3ตัวนี่ครับนี่ผูกไว้อยู่ บ้านออกตรงครับนี่3ตัว ครับนี่ งัวก็เป็นงัว อายุกับ2 ปีกว่าสู้โตนะครับนี่เขา เลย2 ปีมาสู้โตนะครับ2 ปีกว่าๆเนี่ยเพิ่นว่านะครับนี่ผมกำลังสิทางบ้องผมครับเพิ่นอะ เพิ่นนะครับเพิ่นอะ เพิ่นเริ่มอยากทับด้วยครับนี่2 ปีกว่าด้วยครับนี่ นี่ครับนี่ อ่ะพี่น้องอยากได้งัวผูงัวเถอะครับเบิ่งเอาครับบัดนี้ ลักษณะท่าทางเอาเบิ่งความสูงเพิ่นก่อนนะครับเนาะ ความสูงมี140นะครับเลยไรผมครับ140ตัวนี้ก็สิอยู่140ประมาณ145เนาะครับเนาะ ความสูงตัวนี้สิอยู่145 45ครับเลยไรผมอยู่ นี่ครับ145เพิ่นเปิดไว้อยู่ 44,500ครับตัวนี้ 44,500นะครับนี่ ลองเบิ่งเอานะครับเนาะพี่น้องอยากได้ค่อยโทษทักทำเอาส่วนเบอร์ ผมก็จะขึ้นให้อยู่นี่ครับ กะงัวก็อยู่บ้านเดียวกันนี่ครับนี่บ้านหัวหนอง ครับเนาะ หมู่ ไอ้สองคือหมู่เก้านี่นะครับจำบ่ได้นะครับเนาะตำบลหนองโพอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับนี่ครับ อยู่กับถนนเส้นนี้เลยนะครับเนาะนี่เส้นหนองโพย่างศรีสุราษฎร์นะครับเนาะ พี่น้องมาตนาเชือกมาหอดหนองโพก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาแล่นมานี่เส้นนี้ครับ ถ้าแล่นตรงไปเลยก็หอดย่างศรีสุราษฎร์นะครับเนาะนี่ครับนี่ เอา44,500ว่าซั่นเนี่ยเพิ่นเปิดไปเนาะครับเนาะ ครับ สูงกับ445นะครับหัวกับ2 ปีกว่าๆว่าซั่นนะครับเจ้าของเพิ่นกับบ่อยู่ครับผมให้ผมจัดการให้เลยว่าซั่นว่า <laughs> อันนั้นเจ้าจัดการให้ข่อยเด้อบ่นะเฮ็ดบ่เป็นดอกเพิ่นว่าเอ้าบ่เป็นก็สิลงให้ซั่นดอกนี่ครับ เปิดราคาไว้เด้อวะนี่ครับก็เปิดไว้เพิ่นกับพุ่นย่างเขาในบ้านเจ้าของเพิ่นนะครับเนาะเอาพี่น้องอยากได้อยากมาเบิ่งมาจับมาบายมารวมครับก็มาเบิ่งได้เนาะครับบ้านหัวหนองนะครับเนาะ อยู่พิกัดนี่ครับเจ้าของ เพิ่นก็ อยู่นี่แหละครับเพิ่นหันว่าบ่เป็นพะนะว่าให้แน่ว่าซั่น <laughs> เปิดให้แน่ขายให้แน่พะนะ นี่ครับ ดากเบิ่งเอาลักษณะท่าทางครับเรียบดีเอาไปสายเนื้อเลยพี่น้องเนาะอยากได้ค่อยโทษทักเอานะครับเนาะนี่ตัวแรกนะครับไปเบิ่งตัวที่2ต่อนะครับเนาะ เบิ่งตัวต่อมาครับตัวที่2ครับ งัวคอกเดียวกันอายุ รุ่นล่าวข้าวเดียวกัน นี่ครับตัวนี้จักสียังไงบ่หูจักสีดำจักสีมนจักสีขาวครับนี่ เล็บหนาตาตีดีมัดหำลึง หางดีมาเลยครับ นี่ครับก็เป็นประเภทงัวเนื้อแหละครับเนาะ ตัวนี้เพิ่นห้องอายุ43พันนะครับนี่ ห้องไว้43นี่ครับนี่ แต่ว่าหนาดีไม่ได้ครับหน้าตาเขาทาแต่ว่าหันสี บ่เป็นนั่นแดงบ่ขาวนะจักสีดำจักสีดำจักสีขาวนะครับนี่ ครับนี่ สูงครับเบิ่งความสูงเพิ่นนะครับเนาะ ความสูงมา140กว่ากันครับตัวนี้ จะบ่ถึง145ดอก สิอยู่41เนี่ยนะครับ ประมาณ41 42นะครับตัวนี้ บ่สูงตัวนั้นนะครับเนาะสูงนี่ครับ พี่น้องสนใจอยากได้ทักมาครับตัวนี้43,000นะครับเนาะตัวเท่าๆทิวๆสีดำๆริมๆนี่ครับนี่43,000ตัวแรก44,500ครับอาจจะขอเป็นห้องไว้นะครับกระต่อนะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ้งตัวที่3เลยนะครับเนาะ เอามาเบิ้งตัวที่3ครับเบิ้งตัวที่3ตัวสุดท้ายนะครับเนาะ ตัวนี้ขาวนวลงามครับบัดนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่นห้องไว้ว่า43คือกัน กับตัวหันนะครับนี่3ตัวเจ้านี้ครับเบิ้งบัดยานครับเนาะพี่น้องสนใจอยากได้เนาะครับทักมาครับเนาะ ว่าเฮ็ดให้แน่ลงให้แน่ว่าซั่นเด้ครับเนาะนี่ครับนี่ หน้าผาก ลำตัว ขาเล็บ43ครับเอาเบิ่งรอบๆนะครับเนาะ อ่ะตัวนี้43ครับตัวหันกับ13ตัวแรก44,500ครับ เปิดไปนะครับเนาะ พี่น้องสนใจอยากได้ทักถามต่อเบิ่งครับ เจ้านี่3ตัวครับพี่น้องสีขาว2งวกกับตัวนี้กับซ้ำสูสีกันครับอายุ ก็สี2 ปีแต่ว่าต่ำเดือนนะครับ2ตัวนั้นค่อย2 ปีกว่าครับตัวนี้2 ปีก็สิบ่หลายเดือนเป็นใดครับ ส่วน2ตัวนั้น2 ปีครึ่งมันได้ครับ2 ปี5 2 ปี6แล้วครับ2ตัวนั้น ตัวนี้ก็2 ปีกว่าๆนี่ครับเดือน2 เดือนนี่ครับตัวนี้ ออกไป43เพื่อกันครับ ครับงัวกะอยู่บ้านหัวน้องแล้วพี่น้องอยากก็เบิ้งก็มาจับเอามาเบิ้งมาบายเอานะครับพี่น้องเนาะ บ้านหัวน้องติดถนน ดำเลยครับไปสะดวกมากง่ายครับ อยู่บ้านเดียวกันแล้วครับกับเจ้าแรกนะครับเนาะเจ้านี้อยู่ในบ้านเจ้าแรกกันอยู่ทุ่งนานะครับเนาะ ครับคลิปนี้และนี่ก็ขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ตลาดนัดโคกบือ ทุกสนามทุกนัดก็ปิดตัวลงไปหมดแล้วนะครับเนาะ พี่น้อง อยากถึงว่ากับเบิ้งเอานะครับอนันต์ทัวร์สิพาไปเบิ้งนะครับเนาะ พี่น้องท่านใดอยากขี่ลงขายงัวนะครับเนาะก็ติดต่อมาหาอนันต์ทัวร์ได้เนาะครับเนาะรายละเอียดก็โทรคุยกันนะครับเนาะ อยากลงขายงัวอยากลงโฆษณางัว ให้พี่น้องเบิ้งนะครับเนาะ ก็ติดต่อมาหาอนันต์ทัวร์ได้เนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้และนี่ก็จบกันอยู่นี่นะครับพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ